คนแถวนี้ ไผกะซาไผกะลือ ว่าข้อย คือหมอมนต์คือจอมขมังเวท ถูกต้องแล้วครับ ข้อยนี่ล่ะ คือผู้ที่มีวิชาแก่กล้า นี่ ข้อยสิได้ประกอบพิธีกรรม เสกหนังควายเข้าท้อง ถ้าผู้ใดอยากรู้ อยากเห็น ว่าการเสกหนังควายเข้าท้องเฮ็ดจั่งใด มาเบิ่งกันเลยครับ เริ่มแล้วครับพิธีกรรมของเรา เสกหนังเข้าท้องมันต้องจี้ก่อนครับ เผาไฟให้ไหม้ หอมๆเลยนะครับ ต่อไป ทำการทุบ เนี่ย โอเค ได้แล้วก็จะไปซอย ทำการซอยครับ โอ้เด่นกระดอนนี้ ตั้งขึ้นมา ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนี่พร้อมที่จะเสกเข้าท้องได้เลยได้ครับเนี่ยลองซิมเบิ่งกันนะ อืมหอม เหนียวครับ หลังจากที่เรา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการ ต้ม ให้มันเปื่อยๆลงหม้อน้ำร้อนเลย หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วต้มให้มันเปื่อยแล้วนะครับเราสามารถเสกเข้าท้องได้เลยบัด หรือจะเอาไป แกงใส่ผักขี้เหล็กก็แซ่บ หลังจากต้มผ่านไปสองชั่วโมงครับเราก็จะได้หนังแบบนุ่มๆนะครับ เป็นแต่ยำดีให้ อุ้ย ซิมมันจังหน่อยกันนะ ขอแบบเค็งๆยักดอกกัน อืม แซ่บแซ่บเข้มเข้ม เหนียวเหนียวนึบอุ้ยหมอก็เป็นกับแก้มก็ได้ครับเนาะพร้อมแล้วเสกเข้าท้องได้ครับ